สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแหมพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการสายสืบสุขภาพค่ะและดิฉันสายสืบสุรางคณาสุนทรพนาเวศนะคะวันนี้จะมาสืบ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 ที่โรงเรียนคลองลำเจียกแห่งนี้แหละค่ะมีนัดค่ะกับพวกสารวัตรกำจัดยุงลายแหมน้องๆเขาน่ารักมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าตามมา ฟิว และนี่คือโฉมหน้าของสารวัตรกำจัดยุงลายค่ะพร้อมกันหมดแล้วอยู่นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมน่ารักจิ้มลิ้มกันทุกคนเลยโดยเฉพาะน้องมิ้นหัวหน้ากลุ่มนะคะวันนี้เราจะมีแผนการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายยังไงกันบ้างคะ
ก็กำจัดแหล่งน้ำขังนะคะ เช่น กะลา กระป๋อง หรือว่ายางรถยนต์เก่าๆค่ะ
อ๋อเราต้องไปหาพวกภาชนะเก่าๆนะคะที่มีน้ำขังอยู่เอ๊ะน้ำมันขังเราต้องไปหาพวกนี้เพื่ออะไรกันคะเนี่ย
ก็เมื่อเวลาฝนตกนะคะ น้ำก็จะไปขังนะคะ ทำให้ยุงลายไปไข่ค่ะ
อืมถ้ายุงลายไปไข่ได้เมื่อไหร่แล้วก็มันต้องเกิดโรคไข้เลือดออกแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องทำลายภาชนะเหล่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ้าวงั้นเราไปหาแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายกันเลยดีกว่าไป วู้ เริ่มฤดูฝนแบบนี้นะคะโรคไข้เลือดออกก็ระบาดค่ะแต่ก็เลยนัดน้องๆนะคะมาช่วยกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายกันค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเด็กถูกยุงกัดนะคะก็อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะต้องช่วยกันป้องกันทั้งที่บ้านแล้วก็โรงเรียนค่ะโดยอาจจะขอความร่วมมือกับเด็กๆอย่างนี้นะคะแม่ดูสิคะพวกเขาสนุกกันใหญ่เลย หุ้ยคุณผู้ชมค่ะน้องๆเข้ามารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะคะต้องทำอะไรสักอย่างแน่เลยตามมาดูค่ะ ทำอะไรกันอยู่เอ่ย
กำลังดูปลาที่ปล่อยไปอยู่ค่ะ
โอ้อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมถ้าบ้านเรามีบ่อเล็กๆนะคะหรือว่ามีอ่างบัวควรจะปล่อยปลาเอาไว้นะคะเพื่ออะไรคะ
ไปกินลูกน้ำยุงลายค่ะ
ส่วนบ้านไหนนะคะที่มีโอ่งมีตุ่มนะคะใส่น้ำไว้นะคะอย่าลืมหาฝาปิดเอาไว้ให้แน่นหนานะคะเพื่อที่จะไม่มียุงไปไข่ได้นะคะเอาละค่ะภารกิจกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายของเราก็จบลงแล้วนะคะน้องๆเหนื่อยไหมเอ่ย
ไม่เหนื่อยค่ะ
แม่เยี่ยมชื่นใจจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเองนะคะก็ต้องหมั่นตรวจตารอบๆบ้านค่ะว่ามีแหล่งที่มีน้ำขังได้หรือเปล่านะคะถ้ามีต้องรีบกำจัดซะนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องคอยดูแลบุตรหลานของตัวเองนะคะสังเกตว่าเขาเป็นโรคไข้เลือดออกหรือเปล่าคือถ้าเกิดมีอาการเป็นไข้สูงนะคะหรือว่ามีจุดแดงๆตามตัวแล้วก็ต้องรีบพาไปพบแพทย์โดยด่วนเลยค่ะเดี๋ยวสายไปจะแก้ไม่ทันนะคะเอาละค่ะตอนนี้เวลาของสายสืบสุขภาพหมดลงแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
กรมควบคุมโรคห่วงใย อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี